สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evo Isaac Version Featuring กับ ซาโฮ นะครับผมการ์ดนี้นะครับมีขายที่ flash sale นะครับราคา 179 บาทนะแพ็กเกจนี้นะครับมี 3 การ์ดให้เราเลือกได้ 1 ชิ้นนะครับมีนะครับEvo Isaac Version Featuring กับยุนลัง Evo Isaac Version Featuring กับ ซาโฮ แล้วก็ Evo Isaac Version Featuring กับลากอนนะครับพี่แล้วดูยังไงเราจะรู้ว่ามันเป็น ของยุนลังของซาโฮหรือของลากอน เราดูที่ตรงนี้นะครับตัวอักษรย่อนะ อย่างผมเนี่ย Evo Isaac Featuring กับซาโฮตัวย่อก็ตัว S นะครับถ้า ยุนลังก็ตัว Y หรือถ้าลากอนก็ตัว R นะครับผม เรามาดูความสามารถของ Evo Isaac Version Featuring กับซาโฮกันนะครับผมความสามารถที่1นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส 54 เปอร์สร้างลูกไฟปีศาจนะครับถ้าอัพเต็ม 30 เนี่ยจะ 55 เปอร์นะลูกไฟปีศาจเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามไปตกนะก็จะถูกยกเลิกความสามารถนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ mark ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวมาตกนะ ใน turn ถัดไปนะครับก็จะมีโอกาส 80 เปอร์เคลื่อนย้ายไปหาฝ่ายตรงข้ามที่ถูกเรา mark แล้วเราก็สามารถเลือกย้ายไปในแถวได้นะครับผม มาต่อในความสามารถที่2นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะตกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ทีมนะก็จะมีโอกาส 70 เปอร์เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 4 เมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้าก็จะมีโอกาส 80 เปอร์สลายการ์ดนางฟ้าหรือตัดการ์ดนางฟ้านั่นเองนะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกอาร์คชิว อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะ โดรนสร้างโล่และก็โดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในประเทศเดี๋ยวมาดูกันนะว่า Evo Isaac Version Featuring กับ ซาโฮ นี่มันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราเอาไปเล่นนะ มาเจอกับ Evo ไกอานะครับผม ว้าวไกอามานี่สายดูเลยทุกคน ใส่หมวกไทเทเนียมโจมตีมาใส่เรืออวกาศโล่มาใส่โดรนก๊อปปี้แม่เหล็กมาแล้วก็ชุตเตอร์ฟองสบู่หลุมดำโอ้ยยังโหดเลยไกอา ว้าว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  สร้างเงิน mark ไว้นะลูกไฟขึ้นนะทุกคน ลูกไฟขึ้นลูกไฟขึ้น <laughs> สลับหลุมดำไปทีนึงถ้าใครนะครับมีโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในเทศ เวอร์ชันที่มันดีกว่านี้ก็ใส่มานะผมไม่มีนะครับไม่มีเวอร์ชันนั้นนะผมมีแค่เวอร์ชันธรรมดาผมก็เลยใส่ที่นี่มา เอาระวังใบแดงนะเพื่อน ใบแดงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ <laughs> เบิ้ล2ไปก่อนนะ แปนติดไหมแปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อน เคลื่อนย้ายไปในแถว แปนติดนะ ไม่มีอะไร ดวงกะปี้ก็ติดนะ เยี่ยมไปเลย ถอย3นะครับถอย3ฟับไปแดงของฉัน ตกเมือง mark ไหม ฮะ80 เปอร์ไม่ mark แล้วเรียกนะว้าว <laughs> ออกมา2โดนไอ้นี่ตกลูกไฟนะครับตกลูกไฟยกเลิกนะครับตกลูกไฟแล้วยกเลิกเดี๋ยวผมจะเบิ้ล12ได้ไหมเนี่ย เบิ้ล2ไปก่อนเบิ้ล2ไปก่อน แหวนไม่ติดนะ คือเล่นการ์ดเนี่ย ต้องมี landmark ภายในแถวอะ ภายในแถวเดียวกับฝ่ายตรงข้ามอะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปแดงของฉัน mark ลบ มับ โอ้โหดูหน้าหลัง3ช่องมันเนี่ยมันเลยไม่ mark เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะดูดหน้าหลัง3ช่อง มันเลยไม่ mark นะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นการ์ดนี้ อย่าหา เนี่ยอย่าหามี off ดูดหน้าหลัง3ช่องนะครับอ้าวถอยไปตก landmark ของเรานะ ไม่ตัดการ์ด80 เปอร์เยี่ยมไปเลยลูกเอ้ย เบิ้ล2ได้ไหมเบิ้ล2ได้นะครับ ยังไงเนี่ย ไม่ mark ไม่ mark นะเอา mark แล้วโอ้ยกว่าจะ mark ให้ <laughs> ยังไง อัพ mark ก็ไปอีกหนึ่ง mark 2ทีหมวกหายเลยนะ ถ้าทอย5ได้ละทีนี้แหละเธอไม่อยากจะคิด ไปแดงจัน mark ไหมลูก มับ mark แล้วเรียกนะโอ้โห คูณ4ติดขาย ล้มละลายเลย มา เจอกับ ลากอนนะครับผม ว้าวลากอนใส่หมวกสงกรานต์มานะ ไอ้ยะ <laughs> เขาเป็น สายทาสีอ่ะที่ผมเล่นเนี่ยไม่มีการทาสีเลยทุกคน แย่แล้ว ยังไงเนี่ย ฟับ ลูกไฟขึ้นนะ เบิ้ล2ไปทีนึง แหวนติด ดูกระปี้ผมไม่ติดเลยนะ ยังไงเนี่ย ถอย5ไปทีนึง โดด กระปี้ติด มังกรมานะครับมังกรมา <laughs> อ่ะ ถอย4วืดนะ แปนไม่ติดนะครับแปนไม่ติด งามไส้มังกรมาทาสีแลนด์มาร์คผมแน่เลยอ่ะ ไปแดนของฉันไหม ไปแดนของฉัน กลับเมืองไม่ได้อ่ะเพราะว่าไม่มีเมือง เราจะทำลายมังกรเขายังไงเนี่ย แย่เลยครับเจอสายวิกเข้าไปเสร็จเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย เอาลากอน ถอยตีไปทีนึง อัด มังกรมามังกรมา มังกรมาอยู่ตรงนี้แล้วถอยต่อนะ เบิ้ล3 ครั้งนะ อ๋อ แลนด์มาร์กมาแลนด์มาร์กมา โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะทำไงดีเนี่ย โอ้ย <coughs> เราขยับปั๊บมังกรเดินแพ้เลยนะเนี่ย ยังไงเรียบร้อย มา เจอกับ คิมุนนะครับผม คีมุนคีมุน ว่าไงว้าว คีมุนอย่างโหดเลย ว้าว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  รองเท้าหมีนินจา แผ่นเรือลาดตระเวนวาร์ป รองเท้าดรอปซูเปอร์ไดเมนชั่นแล้วก็หมวกอาร์คชิลนะครับผม <laughs> ผมจะหลบคิมยังไงดี สร้างสามหลังแปนไม่ติดนะ กลับเมืองก่อนไหม กลับเมืองก่อนดีกว่าไปชาร์จโล่ ซับชาร์จโล่นะโล่2ชั้นเขายังชั่วเขายังชั่ว เจ็ดได้ไหม เจ็ดได้ปะออก5นะ แปนว่าไงแปนติดนะ เอาแล้วคิมุนห่อไปแล้วมับ ดูดหน้าหลัง3ช่องไปทีนึง ไม่แดงนะไปไหมไม่ไปนะครับไม่ไป ถอย12ไป เหมือน จะกันตีนแมวนะครับ ใบแดงนะอ้าวลูกไฟขึ้นนะครับลูกไฟขึ้น ลูกไฟปีศาจขึ้น <laughs> ทำไงเราจะไปจัดการเขาได้นะใบแดงนะ ไม่ไปนะครับไม่ไป ถอย3มาทีนึง ยึดพื้นที่เฮ้ยเราไม่มีอะไรให้ยึดกับเพื่อนเบิร์น2ได้ไหมลูกเบิร์น2ได้ไหมเบิร์น2ได้นะ แปนว่าไงแปนไม่ติดนะทำไงจะเอ้ย โอ้ผมกะจะเบิ้ล12เมื่อกี้มือลั่นนะ ไปแดงของฉันมันแดงของฉัน ชาร์โลไหมชาร์โลนะครับชาร์โลโดกปี้ก็เขาติดดีมากๆเลยกลับเมืองนะครับกลับเมือง มานี่ละกันฟาบ เอา เหาะปะเนี่ยไม่เหาะนะผมว่าคิมุนมันเล่นวิกแน่เลยวะ ถอยตีไปทีนึง <laughs> ทำไงจะไปสร้าง landmark ลายแรกได้เนี่ยลูกไฟขึ้นนะ คือถ้าเป็นซาโฮเนี่ยตกลูกไฟก็จะบังคับย้ายใช่ไหมแต่เนี่ย ตกลูกไฟมันจะไม่บังคับย้ายนะ เบอร์12ก่อนลูก หอก11แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ อ้าวลูกไฟขึ้นลงลูกไฟ โดนยกเลิกเลยทุกคนเฮ้ยยกเลิกยกเลิก เบอร์12ได้นะเดี๋ยวเราจะไปหาเขา หาวิธีไปหาก่อน11ได้ไหม11ได้ไหมลูก11ได้นะครับ11ได้ ไปแดงฉัน mark ไหม mark เราเรียกไปทีนึง หลบก่อนหลบก่อนมาสร้าง landmark ไว้อย่างน้อยๆก็ มี landmark ลายละ <laughs> ลายอะไรเนี่ย ลายละ land ไอ้ยกเลิกแล้ว <laughs> ไม่ได้ทอยนะคีมุนเอ้ย ทำไมจะทอย11ได้นะ11ได้ไหมลูก11ได้ไหมหรือว่าจะทอย12นี่นะ ทอย12เลย ยอมตกเมืองเขานะเมืองเขาไม่แพงหรอกปั๊บ17M จากนั้นเดี๋ยวเราเบิ้ลลงเมืองตัวเองใช่ไหม เบิ้ลลงเมืองเผื่อมันกลับเมืองไงไอ้ดูด้านหลัง3ช่องทีนึง มา ฟับ mark แล้วเรียกไปทีนึงติดหมวกนะครับติดหมวก ถอย7ได้ไหม7ได้ไหมลูก7ได้ไหมออก5นะ มาอยู่ในระยะอันตรายด้วยแปนติดไหมติดกลับเมืองเลยลูกโถไม่กลับเมืองนะ คีมุนคีมุน <laughs> ไม่เหาะแล้วมั้ง ถอยผ่านเรานะถอยไปตกลงลูกไฟนะครับลูกไฟยกเลิกไม่ยกเลิกนะเราจะไปหาเขานะเรา mark ตัวเขาไว้เราก็จะไปหาเขานะ ปั๊บ mark แล้วเรียกมาทีนึงอ้าวหมวกหลุดเหรอหมวกหลุดนะครับ คูณ4ติดนะตัดการ์ดไหมลูก ตัดการ์ด80ตัดไปทีนึงโอ้โหล้มละลายเลยทุกคน มา เจอกับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไดออนนะว้าวอย่างโหดเลยไดออนนะ ไดออนนี่มีหมวกสงกรานต์ด้วยเวอร์ชัน dark นะครับมีเค้กฉลอง ครบรอบ9 ปีด้วย มีแป้น double wing คีมุน edition ด้วยแล้วก็มีแกนหลุมดำนะครับผม ยังไงเนี่ยโดดเลยนะครับโดดเลยโดนก็ปีเราติดนะ หลุมดำวางสลับหลุมดำทีนึง ถอย3ไป <laughs> ทำไงผมจะไป สร้าง landmark ได้ใกล้เขาเนี่ยแปลงแดงของฉันนะ ฟ้าบ ดูด้านหลัง3ช่องไว้ก่อนเมื่อกี้ผมเก็บเบิ้ลไว้ใช่ไหม ทีนี้ผมจะถอย10 10ลูก10ออก12โถ่เอ้ย <laughs> โธ่ ขึ้นย้ายไปในแถว แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ ว่าไงไดออน เบิ้ล2นะครับเบิ้ล2รีบจบนะรีบจบวิกนะเอาไปวางเมืองคู่นะดักเลยนะครับดักเลยโดกปี้ติดโชคดีที่โดกปี้สร้างคันไว้หลุมดำวางหน้าเราเลยเดี๋ยวนะสลับหลุมดำ ไม่สลับเฉยเลยนะเบิ้ล12ไป ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เบิ้ล6ทีหนึ่งนอนคุกออกเกาะ เบิ้ล2ทีหนึ่ง อัดโดดอีกแล้ว <laughs> ลูกไฟขึ้นนะโดนกระปี้ติดอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ทำไมเราจะไป mark แล้วเรียกเขาได้เนี่ย อัดสลับหลุมดำไปทีนึง ต้องอย่างนั้นเบิ้ล2ลูกเบิ้ล2ได้นะ เบิ้ล2ได้ไฟแดงฉัน mark แล้วเรียกไปทีนึง ฟับ คูณ4ติดนะ ตัดการ์ดไปเนี่ย80เปอร์ ตัดการ์ดทีนึงนี่แน่ตัดการ์ด80นะ สู้สู้สู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะถอย5 5ได้ไหมลูก5ได้นะคือถ้า mark นี่เรียบร้อยนะครับถ้า mark แล้วเรียกนี่คือจบเลยยังไง mark แล้วเรียกไปทีนึงเรียบร้อย คูณ4ติดด้วยก่อนจากนะ มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
อีโวซิตนะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
อีโวซิตเนี่ยเป็นสายวิกเลยนะครับว้าว <laughs> เราจะ ไปยังไงดีนะ เบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน ฟับแปนติดนะ ชาร์จโล่นะครับชาร์จโล่ทำไมจะเบิ้ล12ได้นะ เดี๋ยวจะไปกันเกาะก่อนแล้วก็กันตรงนี้3ไหม3ได้ไหม3หรือ5ก็ได้ออก5นะ ฟับมา ว่าไง ดักซิด ไม่ใช่ดักดิอีโวซิตนะ อัดลูกไฟขึ้นนะ teleport ไปแล้วนะโดกปี้ผมไม่ติดนะครับ ยังไงเนี่ย อัด <laughs> ยังไม่สร้าง landmark ยังไม่สร้าง landmark ถอยสิไป อัด teleport กระจายเลยโดนก็ปี้ติดนะลูกไฟขึ้นนะครับลูกไฟขึ้นทำไงผมจะไป หาก็ได้นะ เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน คืออยากจะสร้างมัน mark ขั้นไว้ก่อนนะ กลับเมืองเลยลูกไม่กลับเมืองนะไม่กลับเมืองนะ7ได้ไหมลูก7ได้ไหม ออก9นะ อัดดูดหน้าหลัง3ช่องไปหนึ่ง กลับเมืองละกลับเมืองละใช่ไหมกลับเมืองนะครับกลับเมือง warp หน่อย warp หน่อย mark ต้องเรียกไปทีนึงหมวกหมดแล้วตอนเนี้ย อีโวซิตหมวกหมดแล้วนะ แต่เขาก็จะจบวิกแล้วอ่ะ ยังไง teleport ลงเกาะไปนะ เอา ถอ12ไปนะ ไปแถว ไม่ไปนะครับไม่ไปนะ เขามีแผนอะไรของเขาวะ ไปแล้วนะครับเบิ้ล3ครั้งไปที่ไหนก็ได้ ไม่ไปเอ้าหาเรื่องแล้วเนี่ยไปหาฝ่ายตรงข้ามนะ ไปเลยนะครับ มาร์กแล้วเรียกไปทีนึง คูณ4ติดไหมเนี่ยแชะเข้าไปคูณ4ติดนะ ใช้การ์ดเปล่าใช้การ์ดนะตัดการ์ดไปนึง เอ้ยไม่ทาสีนะทำไงจะ <laughs> กลับไปหาก็ได้นะ ขอ7ดีไหม7ลูก7ขอ7ได้ไหมนะเอาได้นะครับได้นะ ไปแดงฉัน mark ไหมลูก mark ไปทีนึง เรียบร้อยไหมอย่างเงี้ย คูณ4ติดไหมคูณ4ติดนะครับโอ้เรียบร้อยเลย
ฉันคือสุดยอดนัก
เป็นไงมั่ง Evo Isaac เวอร์ชัน featuring กับซาโฮผมว่าการ์ดเนี่ยมันน่าจะเก่งที่สุดในบรรดา3การ์ดที่เขามาขายเลยนะใครสนใจอยากจะลงทุนกับการ์ดนี้ก็สามารถลงทุนก็ได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย